สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเลยเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวรถสิไปเที่ยวป่าพี่น้อง บ่าวรถก็มากับร้านปีใหม่ บ่าวเป้ น้องดอนพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิเพิ่นไปหาเฮ็ดทางใด ตอนนี้ก็ ร้านปีใหม่จับกล้องให้บ่าวรถพี่น้อง บ่าวรถสิไปหาเฮ็ดพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นห้วยตะละเมก ทางออกนาบ่าวรถนั่นแหละพี่น้อง ไปร้านปีใหม่ เจ้าเห็นเฮ็ดบ่เมื่อกี้ มา มา สิไปหาเก็บเห็ดพี่น้อง มาเที่ยวป่ามื้อนี้ ดำนาแล้วก็มา พากันมาเที่ยวป่าพี่น้อง ป่าร้านปีใหม่ เห็นเห็ดไปเด้อ พี่น้อง เห็นเห็ดเด้อตอนนี้ ร้านปีใหม่เพิ่นเป็นตากล้องให้บ่าวรถเด้อ ป้าพี่น้องเห็ดคือเหมาะคักเลย นี่พี่น้อง
เห็ด เห็ดดินด้วย
เห็ดดิน
นี่ดิน
เห็ดดินพี่น้อง
บ่าวรถ เจ้าสิพาข้อยไปหาเห็ดทางเลยมื้อนี้
พี่น้อง บ่าวรถสิพาบ่าวเป้ไปทางนาบ่าวรถพี่น้อง
เส้นทางไปนาบ่าวรถพี่น้อง
ทางนี้พี่น้อง
แต่ว่าไปไม่ได้ฮอดนาเพิ่นดอกนานั่นน่ะ อันนี้เป็นนาใกล้พี่น้อง
นาบ่าวรถ นามีหลายบ่อนพี่น้อง
สองบ่อนพี่น้อง นาตัวหนึ่งอะใกล้เทิงภูเนาะ
ใกล้ตีนภูพี่น้อง อันนี้ก็ใกล้นาบ่าวเป้นี่แหละ
แม่น นี่ใกล้นาบ่าวเป้
ติดกันเลยพี่น้อง
บ่อนไปนะ ติดกัน ไป
ไปพี่น้อง
อ้าว ร้านปีใหม่มื้อนี้คือมาเก่งแท้ เว้าแน่ดู
ร้านปีใหม่จับกล้องให้
สบายดีป้าลุง มื้อนี้ร้านปีใหม่เป็นตากล้องให้อ้ายโลดเด้อ บ่าวโลด
สบายดีป้าลุง มื้อนี้ร้านปีใหม่เป็นตากล้องให้บ่าวโลดเด้อ
เออ เก่งไอ้ลีลานข่อย
ร้านปีใหม่
เก่ง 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 พี่น้อง
น้องปีใหม่พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่าร้านปีใหม่ เส้นทางนี้ก็อ้อหน้าร้านปีใหม่
แม่น
คู่มือ และเพิ่นแล้วหน้าเพิ่นมานำบ่าวเป้พี่น้องแหละ ก็ไปไสเพิ่นก็ไป น้ำหวานนี่ก็เข้ามาดำนาซอยบ่าวโลดก็เข้ามานำบ่าวเป้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นอยู่นำบ่าวเป้เพิ่นเอาม่วนพี่น้อง
ไปไป
เพิ่นกินฮอดบ่ได้เห็นกันโดน มา มาพี่น้อง
น้องดอนลัดหน้าหาได้บ่าวโลดเอ้ย
แม่น
เออ มันเพิ่นเอาหมดเอาไปจักนี่
เนี่ยไปทางนี้
เอาขึ้นของคุณบ่
พี่น้อง ตอนนี้บ่าวโลดเห็นเห็ดนี่ เห็ดปอกพี่น้อง เห็นเห็ดหยังก็เก็บพี่น้องมื้อนี้ เห็นเห็ดหยังก็เอา ว้า เห็ดกำลังออกอ่อนๆเลยพี่น้อง ออกใหม่ๆเลยนี่ เห็ดปอกพี่น้อง ป้าขึ้นมา เป็นตาแซ่บแท้เนาะพี่น้อง เห็ดปอกพี่น้อง พี่น้องป้าบักงามๆ แต่มันออกบ่หลายพี่น้อง ไปลาดปีใหม่ ไปข้างหน้าต่อ มาเด้อพี่น้องมาเฮ็ดนำกันเด้อ เลาะป่าเลาะดง ตอนนี้ก็มาท้าเฮ็ดก็มาฮอดหน้าบ่าวรถพี่น้อง บ่าวรถเลยมาแวะเบิ่งโซนมันพี่น้อง โซนมัน
โอ้นี่บ่สวนมันจะบ่โลด
โซนมันที่ได้ปลูกไว้พี่น้อง
เด็กกำลังขึ้นเด้
ป้าปลูกจะโดนเลย
คือมีเอ็ดคู่ง่ายๆบ่โลด อยู่ทางพุ่นแต่พุ่นเขาเอ็ดคู่พี่เสียงกกขาพี่
นี่เขาไม่เล่นกันหูพี่น้อง
เอ็ดคันคู่แล้วมันคากโลดเลย นี่สัมปูแบบนั้นเลยนะเนี่ยนะ
น้ำท่วมมันเนาะ
เออ เขาต้อง
มันบ่ใหญ่
ปีนี้ปูเอาดินมันปลูกก่อนปีหน้าต้องเอ็ดเป็นคู่เด้อบ่โลด
แม่น
ป้าพี่น้องเอ้ยบ่าวโลดได้โซนมันบ่เป้งก็ได้เห็นครั้งแรกเด้อโซนมันนี่
พูดไงไป
ทางพุ่นบ่
พูดกำลังดิ
ทางพุ่นพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงหัวหมูโง่หลายได้พี่น้องเอ้ย ช่วงยามให้ยามหน้าเขาเจ้าก็มาเลี้ยงอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง นี่คือยามปล่อยทงพี่น้องเอาเข้าไปไล่ทงอยู่แถวบ้านพี่น้องอยู่หน้าแคมบ้านอันนี้เป็นช่วงยามพ้นแหละเขาต้องออกมาเลี้ยงอยู่โคก เพราะว่ายกเว้นญาติมันกินข้าวให้ข้าวหนาเขาเจ้าพี่น้องเอ้ยฉะนั้นได้รับผิดชอบเซข้าวเคี้ยวให้เขาด้วยพี่น้องเอ้ย
บ่เย็ด บ่เย็ดเป็นคันคู่แล้วแต่บ่มี
แม่น
งบพี่น้องมันแพง
กว้างรีบารถไล่มันจ้ะ
ฟังอยู่แต่บ่รถมันทันได้มาลกหญ้า
เรื่องนี้จูงนั่น
พี่น้อง
มันอันนี้ไม่ได้นึ่งกินยอดมันได้ป่ะเบอร์นะ
บ่ เบอร์มัน
มันนี่แม่นมัน4 นาทีเนาะ
กินบ่ได้พี่น้อง
นี่แม่นมันสับปะร่างอันนี้มันปะเลย มันสับปะร่างหรือมันต้น หากินได้แต่มันต้นเนาะ
เออ
อันนี้มันอันนั้นสับปะร่างบ่ เนาะมีรู้จักเนาะ
มีจ้ะคือ
พุ่นอ้อพุ่นเลยบาโลดอ้อพุ่นหาเฮ็ดเลาะไปพุ่น
ไปทางนาบาเป้เลยพี่น้อง
แม่น หน้าบ่เป้กับพุ่นละพี่น้องตอนหน้าพุ่นละ
นี่มาเบิ่งดูดิ
เมื่อยบ่บักลา มีเมื่อยดอกร้านปีใหม่เพิ่นเคยไปให้เองไปโด่งพี่น้องเอ้ย
ป้าลุง มาหาเห็ดกับบ่าวเป้ บ่าวรถ มาเห็นชวนมันพร้อม
เห็นชนหมันพร้อมพี่น้องเพิ่นดีใจพี่น้องป้าป้า
ป้า ม่วนบ่
กว้างอะลีม่อนบ่
ม่วน
เอาไว้แผลอันนั้นน่ะไม่ได้ดื่มมาโมกไปเพิ่น
เบถือโมกพี่น้องเพิ่นฮ้อนแดดตอนนี้
ไปปะ เดี๋ยวก็ออกไปหาเฮ็ดเพิ่นก็ย่างไป เอาล้านสายมานำพี่น้องมื้อนี้
ทางมาเพิ่นม่วนพี่น้อง
มาหาเฮ็ด
บูสิได้หลาย
เวลาบ่เป้พาขึ้นภูก็จะขึ้นภูนะพี่ได้พี่น้องเอ้ย จะไม่บ่เป้แต่จังน้อยก็แบบร้านปีใหม่แหละพี่น้อง พ่อพาไปทั้งเรือขึ้นบูพื้นฟ้ากลับไปเนาะบ่รถเนาะ
แม่น
เพ้อๆนะบ่เป้นะนอนฮักกระสอบพี่น้อง
เพิ่นมักนอนผู้พี่น้อง
เบิ่งบ่รถตอนโซกก็ไปแก้ไม้กับพ่อก็เอ็ดไม้เหินไปเลยนะยุงครบเรียเนาะจนโชคมากกระสอบจากคำเหลือย่านงูตอดกับปานนี่
แม่นตอนนั้น
เนาะสมัยยังน้อย
ส่ง หาเงินพี่น้อง หาเงินเลี้ยงชีวิต
นี่แหละอ้อนี่อะไรนี่นะอ้อทางนี้เนาะ อ้อทางนี้ไปเสื้อหนาเขาเลย
ไม่ยังไหม ว้าพี่น้อง จักแบ่พายมาลายแม่ แม่พูดได้วะ ป้าพี่น้อง แบ่พี่น้อง มีตัวบักไงบักไง
แม่กระตุกนะ
แบ่พี่เหรอเป้
แม่กระตุก แม่กระชาว่า นี่แหละแท้หนาค่อยพอเลย
คนหนาเจ้าละตีเป้นี่
เออน้องอยู่หุ่นกับเพลง
พี่น้องคนหนาบ่เป้เด้อตอนนี้
อันนี้เป็นนาทงเก้า
รออาเฮ็ดอยู่ตอนนี้
แต่เก้าแค่นี้เฮ็ดอ้อหลายหลายแค่นี้ตลอดเลย
แม่น
เออแค่นี้เฮ็ดหลายก็
แต่ผมใจมันสิจะออกบ่จ๊ะ
น่าบ่ใช่เออ แค่กระโงกกับตายไข่เดียวได้เลยเดียวโลกมาเลย ตลอดเด้อ
เออ
พี่น้อง
น้อง
หลังจากการเบิ่งโซดหมันเบ้า
โอ้จะสิเป็นเลย เว้ย
โอ้ยวุ่นหมดแล้วพามาเบิ่งน้องตัวเดียวกัน พี่น้องเบิ่งโซดหมันเบ้ารถแล้วแล้วก็สิพาพี่น้อง มาเบิ่งน้องเบ้าเป้ อัดดีๆเด้องัวควายฮะมาแมบขี้เต็มเบิดน้องข่อย
น้องเจ้าว่าบ่เป้นี่
เออ พุ่นเทงเบ้าเป้กับพี่น้องพุ่นเทง
ป้า
เออเจ๋งแน่น
บ่เลิกเป็น ไม่ นี่แหละพี่น้องบ่แล้วบ่เป้สิออกมาปล่อยป่าพี่น้องเอ้ยสิซื้อปลามาปล่อยเพื่อกินยามแลงเนาะบ่โลดเนาะ
แม่น
ยามแล้วเข้าพี่น้องออกมากินป่า
พี่น้องน้องบ่เป้เป็นตาโดดแท้
คือจะเย็นเนาะ
แม่น
โดดท่ามเอ้ยเย็นซ่า
ฮ้อนๆนี่
โยกไปก่อน
บ่มีปีกติเป้น้องเจ้า
จักแล้วก็เขามีเคยลงไปเคย
ไม่ได้เยอะหายไม่เอาแม่
เลิกอยู่บ่
อันนี้เป็นคันน้องพี่น้อง ว่าแท้ๆกับคันพายพี่น้อง นี่
เลิก
พ่อก็ออกมาปลูกต้นโฮสิไข่พี่น้อง แล้วก็กอหน่อไม้
อากาศเย็นนั่นดี มีเฮ็ดดีจักอยู่
ปลูกก่อนที่ไข่อยู่คันนอกนี่มันที่อยู่เนาะบาโลเนาะ
แม่น
ก่อง่ายได้เวลานี่
ไว้ใส่หยังก็ได้พี่น้องใส่แกงเห็ดใส่ต้มไก่
มาไหม บัดนี้บาเป้สิเลาะหาเฮ็ดพุ่นละพี่น้องเลาะไปพูนเกี่ยวกับมือ หนาบาเป้เลย นี่ก็มาไกลหลายเติบไปเด้
แม่น พาร้านปีใหม่มา
เที่ยวป่าพี่น้องมื้อนี้เที่ยวป่าพาพี่น้องเที่ยวป่าเด้อ
หาเฮ็ด หลังจากการดำนาแล้วก็สิมาอัปเดต การเที่ยวป่าให้เบิ่งพี่น้อง
อ่ะบาโล บักค่อยมาปล่อยป่านี่ป่าเขามีหลง ป่าเขามีหลงทางห้องนี่บ่
มันสิลงยังเอาอะไรมันเอาไป
เราต้องได้ซื้อแย่มาขั้นได้บ่โดด
คือแย่งตะนางเล็กๆเอาเฮ็ดโห
เนาะ ประมาณจักแมตรเวลาออกมาปล่อยนะขั้นเลยนะ
2เมตรบ่เป้
2 เมตรเนาะ
2 เมตร 3 เมตรนี่
ขั้นอยู่บนนี้เนาะ
แม่
ขนาดป่าไปหมดเลย
ขั้น ขั้นนี้เลย
พอดี
มันขึ้นนี่
เขามาหลัดเอาอยู่นี่นะ
แม่
แล้วก็
เอามาคือส่ง
น้ำบ่รถก็ยัง
เวลาบาเป้สิซื้อปลา
น้ำบ่รถก็ปล่อยกันพี่น้อง
มาปล่อย แดดแดดแดดพี่น้องเอ้ยไปรอไปหาเฮ็ดแถวพุ่นละพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิพากันกลับสิหาหน่อไม้โจดเลย
แม่ ได้ยังก้าวมื้อนี้พี่น้อง
เอาเบิดชุอย่างขนาดเฮ็ดกับพี่น้องได้เฮ็ดดินเฮ็ดดังโง่เฮ็ดข้าวไข่เฮ็ดละโงกเฮ็ดตาบทอ หมดคูสนิทเลยเนาะว่ารถหลายอย่างเลยพี่น้องมามื้อนี้บ้านชูเหนียว
แม่
ไป
ชื่อว่ากินได้พี่น้อง
ร้านปีใหม่แห้งเอาห้อยมาเฮอว่าโลด สว่าเอาห้อยมากินเฮ็ด
เอาไว้ไม่กินเฮ็ด บ่รถใช้ทุกอย่างพี่น้อง
ทุกอย่าง ยังไม่ได้ลาจ้ะพี่น้องเอ้ยสิพามันไปห้างอยู่พุ่นอีก
แม่ ยังบ่ได้ลายซ้ำ
ไปฮอเทลแล้วก็ตื้มกันแกงกินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ของว่าเป้ก็เบิ่งพี่น้อง
ได้น้อยเดียวนึง นี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้ไข่เฮ็ดละโงกไข่เดียว บ้านไข่เดียว
มันคือบ่ได้ลายวะ
จากมันออกบ่อนละดอกสองดอกเฮ็ดละโงกอะปะ
ไปพี่น้องไป เจ็ดบ่ใหม่
แก้วกี่สี
เย็บไปสินะ
อ้าวเอาไปให้
จะเคยให้อีสิ
เออ
เบิ่งดู
อืม
เพลอไหมอันนี้น่ะ
กี่สี
แม่นบ่
เออเข้ากาวมาติดกาบจุน
มันไหมอันนี้น่ะ
<laughs> มันกี่สีเอามาตรงไหนเจอชื่อ
เย็บเปล่า
เอา ผมเว้นเอาไปให้
เบิ่งพี่น้อง ไม่ก็ว่าสี่ล้านปีใหม่
ก็สีนี่
แม่นอยู่บ่พี่น้องเบิ่งช่วยกันเด้อ ໄມ້ຄັງ
ຂ້າງນີ້ໄມ້ ຂ້າງນີ້ຂີ້ສີ.
ເອົາບໍ່?
ເອີ
ເອົາຊື້ເອົາ. ເປັນແນວໃດ ເມື່ອຍບໍ່?
ເມື່ອຍ.
ໄປຫາເຫັດກະມີພໍ້ເຫັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ້ຢູ່ບໍ່ຫຼານປີໃໝ່?
ບໍ່.
ພໍ້ຢູ່ບໍ່ເຫັດນະ? ເຫັດມີອໍບໍ່ໄໝ? ເຫັດມີອໍບໍ່? ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫຼານປີໃໝ່ວ່າເຫັດມີອໍ. ພຸ້ນ ບ່າວເປ້ເພິ່ນກໍຮ້ອງ ຮ້ອງຫາແລ້ວຕອນນີ້. ໄປ ໄປຫາບ່າວເປ້ໄປ. ເຮັດຫຍັງໃໝ່?
ເກັບຂີ້ສີ.
ເພື່ອເຈົ້າເກັບແຕ່ຂີ້ສີ.
ເອົາເກັບແຫຼະ ຍາມໄຮ່ຍາມນາ ຕອນກູໄປລ້ຽງຄວາຍ ມາຫາແໜມເບິ່ງຕາມເງົາໄມ້ຈິກ ເຫັນກະຕັດໄມ້ແມ່ນເອົາ.
ໄດ້ເງິນຫຼາຍບໍ່?
ສອງຄົນຊິພາກັນເວົ້າເລີກກັນ. ເກັບໃບໄມ້ເກັບເຫັດບໍ່?
ໂລລະພັນ.
ເກັບຂີ້ສີ.
ອ້າວ
ນີ້ແມ່ໂລລະພັນ ໂລລະ 20,000.
ໂປ້
ປ້າ
ຮັລໂຫຼ ຂີ້ສີນະ ເບິ່ງດູ.
ເມືອປ້າລຸງເພິ່ນເບິ່ງດູ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼານປີໃໝ່ເພິ່ນເກັບຂີ້ສີ ໄດ້ຈັກໂຫຼນະ?
ຍັງມີ
ຍັງມີຫ້າ ອ້າວ
ຂີ້ສີໂຄຈິນາກາເຕັມ
ໄດ້
ເຕັມຕິບເຂົ້າ
ເຕັມຕິບເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ມັນນະນີ້ຫຼານປີໃໝ່
ເຕັມຕິບເຂົ້າໜ້ອຍ.
ມາເຮັດຮອບນີ້ຄຸ້ມຄ່າພີ່ນ້ອງ
ໄດ້ຂີ້ສີ
ໄດ້ທັງເຫັດທັງຂີ້ສີ. ມາເບິ່ງພີ່ໃໝ່ພີ່ ມາເບິ່ງອີກເງົາຕົວນີ້ນະ.
ນັ່ງຂີ້ສີນະ.
ຮັລໂຫຼ ຮັລໂຫຼ
ນີ້ນະ. ມັນມືດພີ່ນ້ອງ.
ຈະແບນບໍ່ນີ້ ຢ່າດຶກມັນ ມີຮອດໄດ້ ມີຄວາມຕົກຢູ່ໂອ້ຍ ຮັລໂຫຼ ໂອ້ຍ ຢາກຈະໄປຖື ມາ ມາ ມາ.
ໄປ ໄປ
ເຈົ້າມາເລ່ງງົວເລ່ງຄວາຍແຖວນີ້ ເຈົ້າຢາກເອົາ ປ້າເປັນໃຫຍ່ກ່ອນ.
ເປັນກ່ອນບັດນີ້.
ເບິ່ງພີ່ນ້ອງເພິ່ນເຮັດຫຍັງ. ອ້າວ ໄດ້ເຊີຍພີ່ນ້ອງ.
ໄປ
ປ້າເພິ່ນ
ແບ່ງມັນເຄີຍຫາ
ແມ່ນ
ໂອ້ ເອີ ໄມ້ເອີຍ ຫົວໄວ້ ຫົວໄວ້ ໄດ້ກິນຂະໜົມມາເດ້ນີ້.
ເບິ່ງ
ໂອ້
ພີ່ນ້ອງ ໃສ່ຖົງໄວ້ ໃສ່ຖົງ.
พี่น้องเอ้ยมาหาเฮ็ดรอบนี้ก็ได้ทางที่สี่ได้ทางเฮ็ดก็เมื่อยพี่น้อง เลาะหานี่ก็สิกลับแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ได้จักนี่คุยท่านี่ก็ได้เบิ่งดินเป็นตาอ้อดีเนาะบ่รถเนาะ
เฮ็ดก็บ่เห็นพี่น้อง
ได้แต่ทางผู้
ถามเขาเจ้าเมื่อกี้เขาว่าเฮ็ดบ่ออก
หาได้แต่หุ่น เนาะ
ลุกตื่นแล้วตื่น
ก็ย่าแล้วก็พาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งบรรยากาศชมตามป่าตามดงใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
หลังจากการเบิ่งไฮ่เบิ่งนานแล้วก็ได้พาพี่น้องมาชมป่า เฮ็ดบ่เป้กันก็ว่าร่วมกันก็ได้พอแกงได้พี่น้องเอ้ยนี่ ของข้อยยี่ห้าพอแกงเอ้ย โอ้
ของบ่เป้เพิ่นก็หลายอยู่เด้พี่น้อง
ได้ถ้วยหนึ่งก็ได้เนี่ย เนาะบ่รถ
แม่น
เพื่อเมื่อฮอดตอนบ่ายเพื่อพี่น้องเที่ยงบ่ายเพื่อฮอดก็ได้ โอ้ยเมื่อยได้บ่รถเด้อ
พี่น้อง
เอาฝาก พี่น้องไว้ส่ำนี้เด้อ
มาวันนี้ก็บ่าวรถสิขอพักพี่พักน้องไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
แม่นมื้อนี้ก็พาพี่น้องออกป่าออกดงแล้วก็
พามาเป็นบรรยากาศใหม่ๆพี่น้อง
ไปพุ่นละพี่น้องไปทางพุ่นก็
สิไปพุ่นต่อ
เสียหาเบิ่งหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย นี่แหละอยู่บ้านนอกบ้านนาหาพี่น้องก็หากินตามธรรมชาติพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่มื้อนี้ก็มาเฮ็ดกะโลงกับบ่าวรถก็อาจสิได้พอแกงพี่น้องเอ้ย
เห็นยังเก่าพี่น้อง
ก็บ่เป้ก็สิไปหาต่อหน้าพุ่นอีกพี่น้องเอ้ยแต่นั่นก็
มื้อนี้เบ้า ร้านปีใหม่เพิ่นเป็นตากล้องให้พี่น้อง
แม่นผ่านบ่ผ่านก็ฝากเป็นกำลังใจให้ร้านปีใหม่บ่าวรถบ่าวเป้น้องดอนนำเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวรถบ่าวเป้นำเพื่อให้บ่าวรถผ่านสร้างรายได้ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศป่าดงนี่แหละ
แม่นพี่น้อง
บ้านเฮาก็คือบ้านเฮาแหล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ง่ายกินง่ายอยากกินหยังก็ได้หาได้กินพี่น้องอยู่กับธรรมชาติพี่น้องเอ้ยถ้านั่งกับภาคพี่น้องไว้สำนี้เด้ออยู่ดีมีแหงเบิดสุขุสุคนพ้อกันคลิปหน้าเด้อไปแล้วสำบายดี
สำบายดีพี่น้อง
บ๊ายบาย มาพี่น้องเอ้ย
พ้อกันคลิปหน้า